สวัสดีครับ ผมโต Rookie Ninety-Nine ครับผม วันนี้นะครับผมมีเทคนิคดีๆสำหรับหนุ่มๆที่ยังไม่มีแฟน หรือว่าคนที่มีแฟนแล้ว หรือว่าอยากจะเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเองสำหรับช่วงวาเลนไทน์นี้นะครับ นั่นก็คือวิธีการยิ้มครับผม โดยการยิ้มนะครับ มันจะเป็นเสน่ห์สำหรับเหล่าผู้ชายและผู้หญิงทุกๆคนนะครับ โดยการยิ้มเนี่ย ผมจะแบ่งเป็นสี่หมวดหมู่ รูปแบบในการยิ้มเพื่อเสริมเสน่ห์ให้กับคุณครับผม โดยวิธีการที่หนึ่งนะครับ เป็นวิธีการยิ้มแบบเล็กๆครับผม เป็นการยิ้มแบบยิ้มทั่วไปเหมือนที่เราใช้กันประจำทุกวันครับผม อย่างรอยยิ้มแบบเนี่ยยิ้มแค่เนี้ยเหมือนยิ้มทักทายนะฮะ ยิ้มนิดเดียวพอนะฮะ ยิ้มแค่สำหรับคนที่ ยิ้มสำหรับคนที่ เอ่อเจอคนรู้จักครับผม เจอเพื่อนทักทายกันก็ยิ้มรับกันนะฮะ อย่ายิ้มแบบไม่ต้องหลีตานะ ยิ้ม เนี่ยแค่นี้เองครับผม เฮ้ยตึง ประมาณนี้ฮะ ยิ้มประมาณนี้นะ มันจะเป็นการ เป็นการใช้เสน่ห์ของคุณนะครับ ให้เป็นประโยชน์ ต่อมานะครับ วิธีการยิ้มแบบที่สองครับผม เป็นการยิ้มสำหรับคนที่เป็นคนที่มีความสุขเยอะๆหน่อย เหมือนผมเป็นคนที่มีความสุขมาก จะเป็นคนที่ยิ้มแฉ่ง คือการยิ้มปากกว้าง ยิ้มตาหลีอะไรอย่างนี้นะครับ เรามาลองฝึกยิ้ม ยิ้มกันดูนะ ยิ้มเยอะๆอย่างนี้นะครับผม เจอใครก็ยิ้มครับ ยิ้มแฉ่งๆมาเลย ยิ้มอย่างไงเลย ยิ้มเยอะๆ เยอะๆ เจอหน้าก็ยิ้มทักทายกันอย่างนี้นะฮะ ยิ้มกันเยอะๆ เยยนะ ยี่ยิ้มแล้วจมูกบาน เอ้ย ก็ ไอวิธีการยิ้มเยอะๆอย่างนี้นะครับ บางครั้งอาจจะใช้สำหรับ สถานการณ์ที่เรามีความสุขมากๆ อย่างเช่นการคุณไปบอกสารภาพรักสาวแล้วคราวนี้สาวเขาตกลงเนี่ย คุณจะเกิดอาการยิ้ม ผมคนหนึ่งผมจะยิ้มอย่างนี้เลย ยิ้มเยอะๆอย่างนี้นะครับผม เจอใครก็ยิ้มครับ ยิ้มแฉ่งๆมาเลย ยิ้มอย่างนี้เลย ยิ้มเยอะๆ เยอะๆ เจอหน้าก็ยิ้มทักทายกันอย่างนี้นะฮะ ยิ้มกันเยอะๆ เยยนะ ก็ ก็แบบนั้นแหละครับ ก็ปล่อย ปล่อยเข้าไป ก็เรามาเข้าสู่วิธีการยิ้มที่สามนะครับ วิธีการยิ้มที่สามนะครับ จะเป็นการยิ้มด้วยตา หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าไอ้การยิ้มด้วยตาเนี่ยมันยิ้มยังไง วิธีการยิ้มที่สามนะ คือการยิ้มด้วยตาครับผม โดยวิธีการยิ้มด้วยตาเนี่ย หลายๆคนอาจจะงงว่า เฮ้ย ยิ้มด้วยตามันยิ้มยังไง ไอ้วิธีการยิ้มด้วยตาเนี่ย มันคือการ ต้องใช้ปากช่วยครับ ช่วยยิ้มนิดนึง ยิ้มอย่างนี้ อี นิดนึง นิดนึง เหมือนการยิ้มแบบแรกเลย ยิ้มแบบแรกแล้วเสร็จปุ๊บ ก็ทำสายตาให้เยิ้มเข้าไป ยิ้มแบบนี้ครับ โดยการยิ้มแบบใช้ตายิ้มนะครับ มันจะเป็นการทำให้การยิ้มของคุณเนี่ยดูเป็นคนอบอุ่น ดูเป็นคนที่ยิ้มแล้วมี มีเอกลักษณ์หรือว่า ดูมีความความมีความเอาใจใส่กับในดวงตานะฮะ เพราะตาเป็น เป็นกระจกของหัวใจใช่ไหมเหมือนใจของเราอ่ะของเราสองคนอ่ะ ส่วนวิธีสุดท้ายครับ วิธียิ้มแบบเท่ โดยวิธีการยิ้มแบบเท่ๆเนี่ยนะครับ มันจะมีวิธีการคล้ายๆกับ เอาผสมของเทคนิคการ ยิ้มเล็กน้อยกับ การใช้สายตามาผสมกันครับผม โดยวิธีการนี้นะครับ เราจะยิ้ม ยิ้มก่อนครั้งหนึ่ง ใช่ไหมอย่างนี้นะ ยิ้ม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 ปกติเลย แบบวิธีแบบวิธีการที่หนึ่งนะครับ ยิ้มแล้วก็ทำสายตา ยิ้มเยอะๆเยอะเยอะเจอหน้าก็ยิ้มทักทายกันเป็นยังไงกันบ้างครับกับวิธีการยิ้ม ทั้งสี่แบบที่ผมเอามาให้ดูนะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กันดู แต่ว่าที่สำคัญที่สุดครับไอ้วิธีการยิ้มเนี่ย อาจจะไม่ต้องใช้แบบสี่วิธีการนี้ก็ได้ครับ เพราะว่าสำหรับผม ผมมีความรู้สึกว่าไอ้การยิ้มเนี่ย มันต้องออกมาจากจิตใจครับ อ๋อ โคตรหล่ออ๋อก็อย่างนั้นแหละครับ เพราะว่าการยิ้มอย่างเป็นธรรมชาติที่สุดเนี่ย มันจะเป็นการ ทำให้คุณเนี่ยดูมีเสน่ห์ที่สุดแล้วสำหรับการยิ้ม โดยที่ไม่ต้องมาทำปั้นหน้ายิ้มเพื่อให้ตัวเองยิ้ม มันจะดูเป็นการไม่จริงใจสำหรับ คนที่ได้รับรอยยิ้มจากเรา แล้วก็เป็นการที่ไม่ซื่อสัตย์กับรอยยิ้มของตัวเองครับผมสำหรับผมนะสำหรับวันนี้พวกคุณอาจจะได้ความรู้ไปบ้าง ไม่มากก็น้อย ก็ขอขอบคุณสำหรับ การรับชมในครั้งนี้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป แล้วก็สุดท้ายเลยครับผม อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ด้านล่างให้ผมด้วยนะครับ เพราะผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปในครั้งถัดไปครับผม ขอบคุณมากครับ เจอกัน